เพราะว่าน้องปานก็บ่เคย
เริ่มแรกคือมันมีข่าวที่ว่าได้โทรศัพท์มาจากช่องนั้น มันก็เลยมีกระแสมาเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนั้นแหละมันเริ่มจากตัวนั้นไอเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรก็เลยให้ออกมาแถลงเองนะครับ
ก็หลายๆคนก็อยากให้น้องปานเคลียร์ตัวเองหน่อยแบบนี้เนาะค่ะ
โทรศัพท์ก็พี่ลำดวนจากนอร์เวย์นะคะติดต่อกันทุกวันนะคะโทรคุยกันทุกวัน
รู้สึกว่า
ฟันธงว่า
ฟันธงว่าไม่ได้เป็นสายลับให้ผู้ใด
นะครับ จากปากสาวปานกกอกเนี่ยครับนี่นะครับคนนี้
แล้วก็ไม่ได้ไปให้กำลังใจใครอะไรนะปลาหมึกนะไม่ได้ไปให้กำลังใจจะไปให้กำลังใจเขาทำไม
ยังไม่รู้จักเลยใช่ไหม
มีปลาหมึกด้วย
มัน
ใครคือปลาหมึก
ตอนนั้นสาวปานยังไม่ได้ทำ
น้องจัตตีพูดว่าจ้องปลาหมึกก็เลยเข้าไปใครก็เลยเข้าไปส่องดูอ๋อรู้เลยว่าปลาหมึกเป็นใคร
อืม
หากระเก็ตว่าซั่นซะเนาะ
ตอนนั้นสาวปานยังไม่ได้ทำยูทูบ
นี่เนาะค่ะสรุปว่าน้องปานเคลียร์ตัวเองจบนะจ๊ะขอบคุณน้องปานหลายๆค่ะ
และอีกอย่างอย่าเพิ่งด่าสาปานอย่าเพิ่งทัวร์ลงสาปานอย่าตัดสินกันด้วยอย่างนี้นะคะ ต่างคนต่างความคิดนะคะ
อืม
อย่าว่ากันว่าเป็นไทยบ้านกกอกแล้วจะไปหาสืบข่าวให้ใครนะคะ ไม่ใช่ค่ะ คนเรามันคนละความคิดกันค่ะนี่แหละต่างคนต่างความคิด
เอาฮอดจัก8 นาที
ค่ะฝากช่องสาวปานกกอกนะคะเข้าไปอุดหนุน
อุดหนุน เอาอุดหนุนก็อุดหนุนครับอุดหนุนก็อุดหนุน
คอคุ้มไหลกันเยอะๆนะคะ
ขายผ้าด้วย
ค่ะจะเอาเวลาที่ไหนไปเป็นสายลับ
เลี้ยงลูกเลยเนาะ
ใช่เลี้ยงลูกก็หัวฟูไปป้อนข้าวป้อนน้ำ
ทราบลาบ
ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นแม่ดังก็พูด
แทบจะเอาเวลาอย่างเพิ่งจะได้พิมพ์มาเมื่อวาน
ใช่ไหมแล้วจะรำไหมวันนี้จะรำไหมจะรำไหมรำไหมจะรำนะครับรำ
รำยายรำด้วย
ยายแค่จะรำด้วย
ได้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
8 นาที